อรุณสวัสดิ์ครับ อรุณสวัสดิ์ครับ เช้าวันนี้ อากาศเย็นสบายนะครับ หน้าหนาวปีนี้แลจะหนาวนานนะครับ นี่ครับ บรรยากาศที่บ้านยามเช้าวันนี้นะครับ นี่ต้นมะยมฮะ ช่วงนี้ไม่มี ไม่มีลูกนะครับ ต้นมะยม เป็นต้นไม้มงคล ตามความเชื่อที่ว่า เมื่อปลูกไว้หน้าบ้านจะมีคนนิยมชมชอบ ต้นขนุนปลูกไว้หลังบ้านจะมีคนคอยสนับสนุน อุดหนุน เกื้อหนุน นะครับ ต้นไม้มงคลทั้งหลาย ก็น่าจะเป็น สิ่งที่เตือนใจว่า เมื่อ ปรารถนาให้คนนิยม ปรารถนาให้คนสนับสนุนอุดหนุนเกื้อหนุน ก็ต้องมี ต้นทุน คอย ช่วยต้นไม้ด้วยนะฮะ ลำพังต้นไม้อย่างเดียวไม่พอนะครับ คือนอกจากจะรอ ความนิยมชมชอบ รอการสนับสนุนเกื้อหนุนอุดหนุนจากคนอื่น เราก็ต้อง เป็นผู้ที่รู้จักนิยมชมชอบ รู้จักที่จะได้สนับสนุนผู้อื่นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นมงคลในทางที่ ให้ นะฮะ ไม่ได้เป็นมงคลในทางรับอย่างเดียวนะฮะ การเป็นผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก เสียงนกเสียงกายามเช้าวันนี้ครับที่บ้านลูกทุ่ง เห็นดอกทองอุไรไหมฮะ ทองอุไรเนี่ยเป็นดอกไม้สีเหลืองที่ ออกดอกได้ ตลอดทั้งปีนะครับ เป็นสีที่ หลายท่านก็ ชอบ ก็เป็นสีมงคลอีกสีหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่า ได้แสดงออกซึ่ง ความรู้สึกจงรักภักดีที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบ ทั้งสองพระองค์เสด็จพระบรมราชสมภพวันจันทร์นะครับ ดอกทองอุไรเดี๋ยวนี้ก็เลยนิยมปลูกกัน มากมายปลูกง่ายนะครับ แล้วก็ดอก ออกเยอะนะครับ เสียงนกเสียงกาเช้านี้ ก่อนไปทำงานนะครับ มีเฟื่องฟ้า ก็อีกหลายดอกด้วยกันนะครับ แม่นกปลูกเอาไว้ มาดูมุมนี้ นี่ทองอุไร สดชื่นอากาศเย็นกำลังดีนะครับ ไม่หนาวจนเกินไปนะครับ ปีนี้หนาวนานหน่อยก็เก็บบรรยากาศความความเย็นความหนาวเอาไว้นะครับ อย่างน้อยที่สุดก็คือไม่ไม่ร้อนมากนะฮะความเย็นเนี่ยถ้าเย็นมาถึงหัวใจด้วยก็จะยิ่งดีนะฮะร่มเย็นเป็นสุข มาดูภาพหน้าบ้านนิดนึง หน้าบ้านก็จะมีธงไตรรงค์สัญลักษณ์แห่งชาติ มีธงธรรมจักร แล้วก็ธงตราพระประมาภิไธยในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ตะวันมานู่นแล้วนะครับ เตรียมที่จะได้ไปทำงานเช้าวันนี้นะครับ ส่งความรักความปรารถนาดีถึงญาติมิตรทุกท่านทุกคนนะครับ อยู่ทางไหนก็ขอให้ปลอดภัยทั้งจากเรื่องของทั้งจากโควิด แล้วก็เรื่องของการเดินทางนะครับ ไปไหนไกลๆก็ขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทาง อะไรจะเกิดขึ้นแล้วดีเสมอ จะบวกหรือลบก็ล้วนเปลี่ยนแปลงด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ ยามขึ้นก็ไม่หลง ยามลงก็ไม่ท้อนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเหมือนเช่นเคยครับ สวัสดีเช้านี้ สวัสดีครับ